สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอ้อ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา ตอนที่ 13 ท้อง ฉันนั่งถอนหายใจออกมาแรงๆ ยอมรับว่าฉันกังวลมากๆ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ประจำเดือนของฉันไม่มาเกือบจะ3 เดือนแล้ว ตอนนี้ฉันยอมรับว่าฉันเครียดเครียดมากๆ แม้ว่าในใจจะรู้คำตอบแล้วก็ตาม เคสไปตลาดกัน ไปซื้อของใช้กันนะ เขาตะโกนเรียกฉัน ไม่ไปได้ไหม เคสไม่อยากไปเลย ต้องไปสิ ฉันมีอะไรจะซื้อให้เธอด้วย ก็ได้ เคสขอซื้อของใช้ส่วนตัวด้วยได้ไหม ได้สิ เคสอยากได้อะไร ซื้อได้หมดเลยนะ เราไปกันเถอะ เขาจับมือของฉัน แล้วเดินมาที่รถ ฉันในตอนนี้ชินกับรถจักรยานพ่วงข้างแล้วล่ะ มันสะดวกสบายและรวดเร็วดี ฉันเริ่มติดใจ เพราะใช้มันบ่อยมาก แต่เราก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่ง ในเถื่อนซื้อเอาไว้เพื่อไปส่งผักขายที่ตลาด แต่เราก็ไม่ได้ใช้มันตลอดหรอกนะ เพราะฉันชอบนั่งไอ้รถหน้าตาประหลาดนี้มากกว่า ฉันขึ้นไปนั่งบนรถ สายป่านก็เดินมาพอดี ไปไหนเหรอพี่เถื่อน สายป่านร้องถาม ไปตลาด เขาตอบกลับห้วนๆกับสายป่าน ขอป่านไปด้วยคนได้ไหม ป่านก็อยากไปเดินเล่นที่ตลาดเหมือนกัน อยากไปก็ไปเองสิ ฉันจะไปกับเมียของฉัน2 คน ตั้งแต่ที่ฉันงอนเขาเรื่องสายป่านว่าคุยกันกระหนุงกระหนิง หรือว่ามีอะไรกันหรือเปล่า ตั้งแต่นั้นมานายเถื่อนค่อนข้างที่จะชัดเจน เขาบอกว่าเขาคิดกับสายป่านแค่น้องสาว และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ชีวิตของเขาจะรับคนที่สามเข้ามาทำลายชีวิตครอบครัวของเขาเอง เพราะเขารู้ซึ้งถึงความเจ็บปวด ถ้าฉันไม่สบายใจ เขาจะอยู่ห่างๆสายป่านเอาไว้ ทุกอย่างที่เขาทำเขาทำเพื่อฉัน พี่เคส ป่านไปด้วยได้ไหมคะ ป่านอยากไปซื้อของ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ก้อยมันผ่านไปเถอะนะคะ พี่เคสยังโกรธป่านอีกไหม สายป่านหันมาขอร้องฉันแทน ฉันก็ยิ่งปฏิเสธใครไม่เป็นเสียด้วยสิ ก็ได้ ขึ้นมาสินายเถื่อนหันมามองหน้าฉัน แล้วส่งสายตาดุๆมา ฉันรู้ว่าเพราะอะไร สายป่านฉีกยิ้มให้กับฉันแล้วขึ้นมานั่งด้วยกันนายเถื่อนสตาร์ทรถแล้วขับออกไปทันทีขอบคุณมากนะคะพี่เคสจ้าฉันตอบรับเบาๆเราทั้งสามคนนั่งรถมาจนถึงตลาดเขาจอดรถไว้ข้างทางแล้วเดินมาจับมือฉันลงจากรถ ฉันเหลือบไปเห็นสายป่านชักสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อยก่อนที่จะปรับให้เป็นปกติเหมือนเดิมเขาจับมือฉันแล้วเดินเข้าไปในตลาดส่วนสายป่านก็เดินตามหลังมาติดๆนี่สายป่านจะไปซื้ออะไรก็ไปสิ นายเถื่อนเอ่ยบอกจ้าพี่เถื่อนสายป่านเดินแยกไปอีกทางเราสองคนเดินซื้อของกันไปเรื่อยๆนายเถื่อนฉันหิวน้ำนายไปซื้อน้ำให้ฉันหน่อยสิได้สิเธอรอฉันตรงนี้นะห้ามไปไหนจ้าเขาเดินไปซื้อน้ำส่วนฉันรีบเดินไปที่ร้านขายยาทันทีเอาที่ตรวจครรภ์2 อันค่ะได้ค่ะพนักงานหยิบที่ตรวจครรภ์ใส่ถุงแล้วยื่นให้แก่ฉันเท่าไหร่คะทั้งหมด550 บาทค่ะฉันจ่ายเงินแล้วเดินออกมาจากร้านขายยาทันทีเจอกับสายป่านยืนอยู่หน้าร้านขายยาพอดิบพอดีฉันรีบเก็บถุงยาใส่กระเป๋าพี่เคสพี่เคสเป็นอะไรหรือเปล่ามาซื้อยาอะไรเหรอคะไหนขอดูหน่อยสิคะว่ายาอะไรไม่มีอะไรหรอกยาแก้ปวดธรรมดาฉันบอกปัดปัดไปสักพักนายเถื่อนก็เดินเข้ามาเดินยิ้มแฉ่งมาแต่ไกลเลยทีเดียวเชียวโอ๊ยน่ารักจริงๆน้ำมาแล้วจ้าน้ำมะนาวของโปรดเคสเลยนะเขายื่นน้ำมะนาวให้กับฉันฉันรับมันมาแล้วดูดอย่างชื่นใจมันอร่อยอร่อยมากจริงๆสายป่านไหนว่าจะซื้อของล่ะไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเขาหันไปถามสายป่านมันไม่ถูกใจนะพี่เทือนป่านอยากได้มากแต่มันดันมีเจ้าของเสียแล้วเธอตอบกลับมาเรียบๆถ้างั้นกลับกันเถอะแดดเริ่มจะร้อนแล้วนี่เคสวันนี้ฉันซื้อชุดคลุมท้องให้เธอด้วยนะอย่างน่ารักเลย บ้าเหรอนายเถื่อนนายซื้อมาทำไมฉันไม่ได้ท้องสักหน่อยเผื่อเอาไว้ไงเกิดเธอท้องขึ้นมาเธอจะได้มีชุดคลุมท้องสวยๆไว้ใส่ฉันขยันทำการบ้านสักขนาดนี้ไม่ท้องให้มันรู้ไปสิเขาหัวเราะออกมาเบาๆอย่างชอบใจบ้า ทะลึ่งทะลึ่งจริงๆคนอะไร กลับบ้านเถอะค่ะป่านอยากกลับบ้านแล้วสายป่านทำท่าฟึดฟัดขึ้นมาทันทีก่อนที่จะเดินไปรอที่รถคงร้อนมั้งเลยหงุดหงิดดูสิเหงื่อไหลเต็มไปหมดมาเดี๋ยวฉันเช็ดให้แดดแรงมากเลยนะวันนี้เขาปาดเหงื่อที่หน้าให้กับฉันแล้วพาฉันไปที่รถ สายป่านนั่งนิ่งเงียบไปตลอดทางเหมือนกำลังใช้ความคิดพอมาถึงกระท่อมก็ขอตัวกลับบ้านเลยฉันขึ้นมานั่งอยู่บนระเบียงของกระท่อมมองแปลงผักที่ตอนนี้มันสวยงามมากๆเคสฉันซื้อยำทะเลมาให้เธอด้วยนะเห็นเธอชอบกินเขาเดินเข้ามาพร้อมกับวางจานยำลงใกล้ๆฉัน ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก นายเป็นนายเถื่อนแบบนี้ตลอดไปได้ไหม ได้สิ ถ้าเธออยู่กับฉันตลอดไป เขาตอบอย่างไม่ลังเล เขาฉีกยิ้มให้กับฉัน ช่วงหลังๆมา เขาดูอ่อนโยนมากๆ ถ้านายอยากอยู่กับฉันตลอดไป นายต้องพาฉันไปหาพ่อกับแม่บ้างนะ ได้สิ เขาตอบรับในสิ่งที่ฉันขออย่างไม่ต้องใช้ความคิดเลยทีเดียว มันทำให้ฉันรู้สึกดีใจมาก กินยำก่อนเถอะเคสจ้าฉันนั่งกินยำไปเรื่อยๆ มันอร่อย อร่อยมากจริงๆ ฉันกินจนหมดเกลี้ยง ฉันลูบท้องของตัวเองเบาๆ เขาส่ายหน้าแล้วยิ้มให้กับฉันอย่างมีความสุข เดี๋ยวฉันจะเอาจานไปเก็บนะ เธอนั่งพักผ่อนไปเถอะ เขาเก็บจานไปล้าง ฉันเดินไปหยิบที่ตรวจครรภ์แล้วเข้าไปในห้องน้ำ ฉันฉี่เสร็จแล้วหยดลงที่ตรวจ ฉันยืนรอด้วยหัวใจที่กระวนกระวาย พอครบเวลาตามที่กำหนดเอาไว้ ฉันค่อยๆหยิบมันขึ้นมาดู ฉันเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่จริง ผมละมือจากการซักผ้า เมื่อเห็นว่าคนตัวเล็กเข้าห้องน้ำไปนานมากแล้ว ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่า สงสัยว่าจะท้องเสีย เพราะเธอเล่นกินยำพร้อมกับน้ำมะนาวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเข็ดฟันได้ทุกวัน ผมเลือกที่จะทิ้งความแค้นและทำตามหัวใจของตัวเอง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป บางครั้งการปล่อยวางมันก็ทำให้ผมมีความสุขมากขึ้น ผมไม่ปฏิเสธหัวใจตัวเองว่า ผมรักเธอมากแค่ไหน ผมอยากมีเธอเป็นคู่ชีวิตตลอดไป ผมอยากมีลูกที่น่ารักของเรา ครอบครัวเล็กๆของผมคงจะมีความสุขมากมายเลยทีเดียว ผมยืนเคาะประตูห้องน้ำอยู่นานแสนนาน เมื่อคนตัวเล็กเงียบสนิท เคส เคส เคสเป็นอะไรหรือเปล่า อยู่ในห้องน้ำนานไปแล้วนะ ไม่เป็นอะไร เธอตอบกลับมาเสียงสั่นๆ ไม่เป็นอะไรก็ต้องออกมาได้แล้ว ข้างในมันร้อน เคส เคสขออยู่ในนี้ก่อนได้ไหม เธอพูดเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้ ไม่ได้ ออกมาเลย เธอเป็นอะไร ทำไมถึงไม่อยากออกมา หรือว่าต้องให้ฉันพังประตูเข้าไป ผมพูดเสียงเข้ม เพราะผมเชื่อว่าต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่นอน ออกไปก็ได้ นายอย่านะ อย่าพังประตูเข้ามา ถ้าพังเข้ามา ฉันจะทุบหัวเข้าให้ ประตูบานหนึ่งแพงมากๆนะ เคสก็ออกมาสิ ออกไปแล้ว ไอ้บ้า ทำไมชอบบังคับจังเลย เธอเปิดประตูห้องน้ำเดินออกมา พร้อมกับสีหน้าที่ซีดเผือก เธอมองหน้าผมด้วยสายตาที่เลิ่กลั่ก และเธอก็เอาอะไรบางอย่างซ่อนไว้ข้างหลัง เธอพยายามเบี่ยงตัวเดินเลี่ยงผมออกมา แต่ผมเดินเข้าไปขวางเธอเอาไว้ ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังนะขอดูหน่อยผ้าอนามัยใช้แล้วในห้องน้ำไม่มีถังขยะฉันเลยว่าจะเอาไปทิ้งเอามานี่เดี๋ยวฉันจะเอาไปทิ้งให้เธอเองผมยื่นมือไปหาเธอ ฉันเอาไปทิ้งเองมันสกปรกของใช้แล้วไม่เป็นไรฉันไม่เคยรังเกียจอะไรที่เป็นของเธอเอามานี่ฉันเอาไปทิ้งให้ ผมพูดเสียงเข้มคนตัวเล็กยิ่งหน้าซีดมากกว่าเดิมหลบไปเลยนายเถื่อนฉันบอกว่าฉันจะเอาไปทิ้งเองนายซักผ้าอยู่ไม่ใช่เหรอไปทำงานของนายให้เสร็จสิ เธอไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องพูดเอามาให้ฉันเลยทำยังกับมีความลับฉันชักอยากจะรู้แล้วสิว่าของที่ซ่อนอยู่ข้างหลังของเธอมันคืออะไรกันแน่จะใช่ผ้าอนามัยที่ใช้แล้วจริงหรือเปล่าถ้าเธอไม่ให้ฉันเอาไปทิ้งสงสัยฉันต้องให้ชานนท์เขามาถามเธอเองแล้วละมั้งไอ้เถื่อนมันคงจะดีเกินไปอย่าอย่านะไอ้เถื่อนฉันให้นายดูก็ได้อย่าให้ชานนท์มาเลยนะ เธอยื่นแท่งสีขาวบางอย่างสองอันส่งมาให้กับผมด้วยมือที่สั่นเทาก็แค่นี้ล่ะจะเอาไปทิ้งใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งให้เธอเองผมหยิบมันขึ้นมาดูพร้อมกับพลิกไปพลิกมาทั้งสองด้านมันเหมือนกันทั้งสองอันก็แค่ที่ตรวจครรภ์ธรรมดาธรรมดานึกว่าอะไรทำไมต้องซ่อนด้วยล่ะ แต่เอ๊ะมันขึ้น2 ขีดทั้งสองอันเลยนะ เคสขอตัวไปนอนก่อนนะคือฉันไม่ไหวนะมันจะวูบยังไงไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเคสมันขึ้น2 ขีดมันขึ้น2 ขีดหมายความว่าผมจับมือเธอเอาไว้แน่นผมกำลังใช้ความคิดไอ้2 ขีดเนี่ยไอ้2 ขีดมันหมายความว่าผมเบิกตากว้างมองคนร่างเล็กด้วยความดีใจเคสเธอท้องเคสเธอท้องเธอท้องแล้วดีใจฉันดีใจมากฉันดีใจที่สุดเลยผมตะโกนออกมาเสียงดังๆด้วยความดีใจก่อนที่ผมจะดึงคนตัวเล็กเข้ามากอดพร้อมกับระดมจูบทั่วใบหน้าของเธอแล้วผมก็อุ้มเธอขึ้นมาในท่าเจ้าสาวหมุนไปหมุนมาในเทือนในเทือนหยุดวางฉันลงเดี๋ยวนี้ฉันเวียนหัวไปหมดแล้ว ก็ฉันดีใจนี่เธอท้องแล้วนะเคสเคสเคสเธอท้องแล้วนี่เธอตั้งใจจะไม่บอกฉันใช่ไหมเคสทำไมเธอใจร้ายจังเลยผมวางเธอลงคนตัวเล็กยืนมองหน้าผมยิ้มยิ้มผมดึงเธอเข้ามากอดพร้อมกับหอมแก้มซ้ำๆทำไมทำไมนายดีใจมากมายขนาดนี้ล่ะนายเถื่อนก็ฉันขยันทำการบ้านทุกวันเพราะฉันอยากสร้างครอบครัวกับเธอฉันรักเธอนะเคสต่อไปนี้ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอและลูกแล้วเธอล่ะรักฉันบ้างไหมเคสเธอมองหน้าผมแต่ก็ไม่ได้ตอบรับอะไร ฉันขอแค่เศษเสี้ยวหัวใจของเธอได้ไหมนิดเดียวก็พอ ยิ่งเห็นเธอเงียบใจของผมมันก็แป้วขึ้นมาทันที ไม่เป็นไรหรอกนะ เคสไปนอนพักเถอะ ผมเดินไปส่งเธอถึงเตียงนอน พร้อมกับห่มผ้าให้กับเธอ ฉันไปซักผ้าต่อนะ ผมฝืนยิ้มให้กับเธอ แล้วก็หันหลังเดินออกมาจากกระท่อม เธอคงไม่รักผมหรอก อาจจะแค่มีความรู้สึกที่ดีด้วย เวลาที่ผมพูดเล่นแซวเธอ ก็ธรรมดาของผู้หญิง เวลาถูกแซวก็อาจจะมีเขินกันบ้าง แต่จะให้เธอรักผมเลย คงไม่ใช่ เพราะผมใจร้ายกับเธอตั้งเยอะแยะ แต่ผมก็ไม่ยอมหรอกนะ ผมจะไม่ยอมให้เธอไปอยู่กับใคร ผมดูจะเห็นแก่ตัวใช่ไหม แต่ผมก็ยอมรับว่าใช่ ผมเห็นแก่ตัวจริงๆ แต่ผมก็หวังว่าสักวัน เธอจะรักผมบ้าง ผมดีใจมากๆ ที่ผมกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว แต่ซีกหนึ่งของหัวใจ ผมก็รู้สึกห่อเหี่ยวที่เมียไม่รัก ผมนั่งซักผ้าไป ทั้งๆที่ความรู้สึกของผมมันตีรวนกันไปหมด ผมถึงกับสะดุ้งโยงเมื่อมีมือบางมาสวมกอดผมจากทางด้านหลัง กอดรัดผมเอาไว้แน่นๆ ผมก้มลงมองมือเล็กๆอย่างดีใจ เคสนายเถื่อน ฉันรักนายเถื่อนนะ ผมค่อยๆแกะมือบางของเธอออก แล้วหันไปสวมกอดเธอเอาไว้ ฉันก็รักเธอนะเคส ฉันรักเธอ ฉันรักเธอมากที่สุด รักผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ชื่อเคสคนนี้ล่ะ เคสก็รักนาย รักนายเถื่อนที่สุดเลย พี่เถื่อน พี่เถื่อน พี่เถื่อนอยู่ไหมจ๊ะ ป่านเอาแกงเลียงมาให้จ้า เสียงสายป่านร้องเรียกเสียงดังอยู่ที่หน้ากระท่อม ผมคลายกอดแล้วเดินจับมือเธอออกไปที่หน้ากระท่อม เจอกับสายป่านที่ยืนยิ้มให้กับผมและเคสอยู่ เธอเดินขึ้นบันไดมานั่งอยู่ที่หน้าระเบียง ยายทำแกงเลียงกุ้งสดน่ะ อร่อยมากเลยนะพี่ ยายเห็นว่าพี่เถื่อนชอบ ก็เลยให้ฉันเอามาให้จ้ะ ผมพูดเพียงเท่านั้นแหละ ยอมรับว่าผมไม่ชอบสายป่านเลย ตั้งแต่วันที่เธอทำร้ายเคสคราวโน้น แต่เห็นว่าเธอสำนึกผิดแล้ว ผมเลยพูดกับเธอไปงั้นๆ แต่ผมก็ยังไม่วางใจ เพราะผมรู้จักนิสัยของสายป่านเป็นอย่างดี เพราะเธอเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ขอบใจมากนะ เคสพูดขึ้น พร้อมกับฉีกยิ้มให้กับสายป่านอย่างสดใส สายป่านเองก็ยิ้มตอบเธอเช่นกัน แต่สายตาของเธอไม่ได้ยิ้มตามเลยสักนิด ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนอีก แต่ถ้าคราวนี้เธอทำอะไรไม่ดีกับเคสอีก ผมคงไม่เอาเธอไว้แน่นอน เพราะไม่ใช่แค่เคสคนเดียว ยังมีลูกของผมอีกคนที่อยู่ในท้องของเคสด้วย ผมจะไม่ยอมแน่ๆ จบตอนที่ 13 ท้องในนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ